เปิดดวงประเทศ ดวงการเมือง รับศักราช 2566 สินแสนักโหราศาสตร์ชื่อดัง เปิดตำราทำนายดวงเมือง ชำแหละการเมืองไทย นักการเมืองใครจะปัง ใครจะพัง ลุงตู่จะได้อยู่ต่อหรือไม่ เปิดศักราช 2566 หลายคนจับตามองดวงประเทศและดวงการเมืองไทย ว่าจะปังหรือพังแค่ไหน นักการเมืองคนไหนดวงจะพุ่งสุดแรงต้าน คนไหนจะล่วงดับอับแสง แล้วเราต้องเตรียมตัว รับมือกับภัยพิบัติใดๆ หรือไม่ ทางด้านคุณภานุวัฒน์ พันวิชาติกุล สินแสชื่อดัง และฟองสนานจามอนจันทร์ นักโหราศาสตร์การเมือง ที่มาทำนายทายทักเรื่องราวต่างๆ ท่านได้ทำนายไว้ว่าดังนี้ค่ะ สินแสภานุวัฒน์ไม่ใช่ปีกระต่ายทอง แต่เป็นปีกระต่ายน้ำ หรือกระต่ายธาตุน้ำ ฟองสนานจามอนจันทร์ทำนายว่า โควิด-19 จางไป การตีฝ่าสงครามเศรษฐกิจโลก ไทยมีโอกาสหลุดจากประเทศกับดักรายได้ปานกลาง ไปสู่รายแบบก้าวกระโดด พื้นฐานทางเศรษฐกิจเปลี่ยน ตลาดหุ้นปรับฐาน โครงการเมกะโปรเจกต์ของประเทศ ภายในระยะเวลา 2 ปีครึ่ง จะมีการตั้งหน่วยงาน สร้างโครงสร้างพื้นฐานของประเทศขนาดใหญ่โตมโหฬาร เกิดการปฏิวัติแจกของทหารตำรวจ กองกำลังของชาติเพื่อความทันสมัย รองรับการปฏิวัติทางเศรษฐกิจ และดวงเมืองไทยจะเป็นอย่างไรต่อไป สินแสภานุวัฒน์ตอบว่า ช่วงต้นปียังเป็นปีขานหรือปีเสือ จะเห็นว่าปี 2565 ไม่ใช่เสือดุ เพราะเป็นเสือธาตุน้ำ ไม่มีอะไรหนักหน่วง หรือถึงขั้นเสียเลือดเสียเนื้อ ส่วนปีกระต่ายเป็นปีประนีประนอม อ่อนโยนอ่อนไหว เพราะเป็นนักสัตว์ใจดีใจอ่อน ปี 2566 นี้ทุกอย่างจะดีขึ้น ทั้งสถานการณ์รัสเซียยูเครน เมื่อยักษ์ใหญ่ดีขึ้น ประเทศอื่นๆก็ดีขึ้น ส่วนการเมืองไทยผู้นำปีหน้ายังคงเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมต่อ ดวงการเมืองปีเสือธาตุน้ำที่ผ่านมาถือว่าดี หลายอย่างดีขึ้น เศรษฐกิจดีขึ้น ภายในหลังบาดเจ็บจากโควิด-19 มาหลายปี เปิดประเทศแล้วดีขึ้น เพราะฉะนั้นเมืองไทยไม่ต้องเป็นห่วง ส่วนทางด้านฟองสนานทำนายว่าตั้งแต่ต้นปีใครเป็นรัฐบาลภาระก็หนักต่อเนื่อง ส่วนฝ่ายค้านก็ยังจะเหมือนคนป่วยทำอะไรก็ไม่ขึ้น ทุกทางเศรษฐกิจยังอ้อยอิง พยายามฝ่าความทุกข์ใหญ่108ที่มาในแบบหนักๆทำให้เพียงพยายามโงหัว ประชาชนคนเดินดินอยู่ในบรรยากาศอ้อยอิงอยู่กับยังทุกข์ใหญ่108ด้วยเรื่องหนี้สิน การเจ็บไข้ได้ป่วยเจอเหตุการณ์ใหญ่ให้อกสั่นขวัญแขวนหรือเศร้าระทม วงการดาราคนเด่นดังศิลปินเซเลบ ยังอยู่ในบรรยากาศของดวงตกทุกข์ใหญ่ จากการพลัดพรากสูญเสียฟืนไฟแก๊สควันระเบิดอย่างอ้อยอิงรอเกิดขึ้น รวมทั้งราคาพลังงานยังกดดัน วาระออกจากทุกข์ใหญ่ของเมืองเริ่มแล้ววันนี้ ปี 2566 จะมีการเลือกตั้งครั้งใหญ่ สินแสภานุวัฒน์ทำนายว่าการเลือกตั้งในปี 2566 จะดีขึ้น จะมีการจัดการเลือกตั้งในช่วงปีนักษัตรเป็นปีเสือจะดีกว่าปีกระต่าย ปี 2566 นับจากนี้ไปทุกอย่างจะก้าวเดินต่อไปข้างหน้า ส่วนทางด้านฟองสนานทำนายว่าท่ามกลางการเป็นเลือกตั้งครั้งใหม่ที่เห็นอยู่ในระยะอันใกล้ ถ้าเลือกตั้ง 8 พฤษภาคม 66 เป็นต้นไป จะไม่มีล็อกถล่มเริ่มแล้ววันนี้ถึงสิ้นปีใครเป็นรัฐบาลก็จะโชคดีกว่ารัฐบาลที่ผ่านมา ส่วนฝ่ายค้านที่เคยเหมือนคนป่วย ก็จะค่อยๆโงหัวขึ้นและเมืองได้ผ่านฝ่ายค้านที่ดีเข้มแข็ง และตั้งแต่วันเกิดเมือง 21 เมษายน 2566 จนถึงสิ้นปีนี้คนมียศศักดิ์ตำแหน่งใหญ่หรือผู้นำหรือคนสำคัญขององค์กรเข้าเกราะทางกฎหมายหากจะมีการใช้อำนาจกฎหมายหรือระเบียบที่เกินขอบเขตหากไม่ระวังจะสร้างความขัดแย้งในสังคมหรือย้อนกลับมาเล่นงานผู้ใช้อำนาจอย่างแสนสาหัส ปี 2566 รัฐบาลรัฐมนตรีนักการเมืองต้องระวังอะไรเป็นพิเศษ ทางด้านสินแสภานุวัฒน์บอกว่าคนเกิดปีระกาต้องระวังที่สุดเพราะเป็นปีชงส่วนปีนักษัตรที่ไม่เกื้อหนุนคือปีมะโรงปีชวดและปีมะเมียแต่ไม่ถึงกับขั้นดวงชงขณะที่ปีมะแมปีจอปีกุลและปีเถาะถือว่าเป็นปีที่ดี สำหรับการเมืองที่เกิดปีระกา เช่นพลเอกประวิตร รองนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ต้องระวังเรื่องสุขภาพ ส่วนนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีพาณิชย์ ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เกิดปีวอก ที่ผ่านมาดวงยังไม่ดี นายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีสาธารณสุข ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ดวงค่อนข้างดี ส่วนด้านพลเอกประยุทธ์เกิดปีมะเมีย ทำให้ปี 65 ถูกเบรกการทำหน้าที่ไปเดือนกว่าๆ เพราะอยู่ในจุดมีเคราะห์ แต่ตอนนี้ได้ผ่านพ้นไปแล้ว เรื่องอุบัติเหตุใหญ่ๆในประเทศ ไม่น่าจะมีอะไรถึงขั้นคอขาดบาดตาย พลเอกประยุทธ์ขึ้นมาดำรงตำแหน่ง ก็ยังไม่มีเรื่องพวกนี้ ที่ผ่านมารัฐบาลมีองค์ประกอบดวงรัฐมนตรีในภาพรวมถือว่าดี ดวงดีมากกว่าไม่ดี จึงผ่านอุปสรรคมาได้ ขณะที่นายอนุทินขอให้รอสักพักหนึ่งก่อนจะได้นั่งเก้าอี้นายก เรื่องรัฐบาลไม่ต้องห่วง ใครดีไม่ดี เดี๋ยวก็แพ้ภัยตัวเองในที่สุด ส่วนดวงของนางสาวแพทองธารชินวัตรหรืออุ๊งอิ๊ง หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ถือว่าพรรคเพื่อไทยเพียงพล้ำ เอามาเพียงแค่ปลุกกระแสคนรุ่นใหม่ ส่วนทางด้านฟองสนานทำนายว่า ย้อนกลับไปตั้งแต่มีนาคม 2563 ฝ่ายรัฐบาลต้องแบกภาระหนักอึ้ง จากการมาของโควิด-19 และสงครามรัสเซียยูเครน แต่เป็นเพราะดาวตัวแทนรัฐบาล การบริหารราชการแผ่นดินมาตรฐานเข้มแข็ง ประกอบกับดาวตัวแทนผู้เข้มแข็งรอดมาได้ แม้จะทุกข์ยากหนักหนาสาหัสมาตลอดก็ยังทะเลือกถลาย ผ่านการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งสุดท้าย ของสภาผู้แทนราษฎรชุดนี้ สุดท้ายพลเอกประยุทธ์รอดปากเหี่ยวปากกา จากศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยวาระ 8 ปี ของการดำรงตำแหน่งนายกอย่างไม่น่าเชื่อ ทั้งที่ต้องหยุดงานในตำแหน่งนายกเดือนกว่าๆ หลังจากนั้นก็โล่งเข้าสู่ปรากฏการณ์นำมาสู่การจะได้ตัดสินใจใดๆของการเมือง ไม่ใช่ถูกบีบให้ทำแล้วรอหาจังหวะเหมาะสม ยุบสภา เลือกตั้ง หรือจะอยู่ครบวาระ 4 ปี ของสภาผู้แทนราษฎร คือวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พลเอกประยุทธ์ ดาวประจำชีพเจิดจ้า เริงร่าสุดขีด เพียงแต่จะในฐานะอะไรเท่านั้น ส่วนคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หมดเกณฑ์ที่จะได้เป็นนายกหญิงคนแรก ส่วนนายอนุทินชาญวีรกุล ออกจากภาระหนักที่แบกมี2 ปีครึ่ง แถมศัตรูใหญ่สู้กันทำให้พลอยเดือดร้อน เข้าสู่ปรากฏการณ์ใหม่ ใหญ่เป็นเวลา2 ปีครึ่ง คือกลับไปสู้แล้วได้ หรือราบคืนคง รณรงค์เรามีชัย เพียงแต่จะผันผวนจัดเป็นลาภทุกข์ ทุกขลาภ รับสูญเสีย มาถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ต้นปีวันเกิด 11 สิงหาคม 2566 ยังถูกกดดันจากปรากฏการณ์ชะตาอับ ทำอะไรได้ครึ่งเสียครึ่ง ตำราให้สงบจิตใจ และควรระวังเรื่องสุขภาพ ส่วนนางสาวแพทองธารดูคร่าวๆแล้ว เกณฑ์ชะตาจรปีใหม่ผันผวน และคานกันมาก ทางด้านบวกลบ โดยด้านบวกคงไม่แตกต่างจากโผ คือตั้งแต่กลางเมษายนปี 66 ความนิยมชื่นชม หนุนดวงชะตามากโข แต่ยังถูกกดดันจากปรากฏการณ์ได้ครึ่งเสียครึ่ง อย่างไรก็ตาม ระหว่างวันเกิด 21 สิงหาคม 2566 ถึง 21 2567 เป็นเวลา1 ปีเต็มที่มีเกณฑ์ ถ้าได้เป็นเจ้าได้สถาปนา เป็นคนธรรมดาจะได้เป็นพญาพานทอง ถือว่าน่าจะมีตำแหน่งทางการเมือง เพียงแต่จะระดับใดเท่านั้น สำหรับพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นปีของการขยายฐาน และกลางเมษายนเป็นต้นไป มีโอกาสได้ตำแหน่งทางการเมือง เพียงแต่จะตำแหน่งใดเท่านั้น เรื่องอุบัติเหตุใหญ่ๆในปี 2566 นี้จะมีหรือไม่ ทางด้านสินแสภานุวัฒน์ทำนายว่า คิดว่าไม่มีอุบัติเหตุใหญ่ๆ แต่ระวังโรคภัยทางน้ำ ส่วนทางด้านฟองสายว่า ตั้งแต่นี้ต่อไป อุบัติเหตุบาดเจ็บล้มตายเสียหายเป็นหมู่ กลุ่มก้อน ไม่กระจายเหมือนคราวโควิด-19 ขึ้นอยู่กับว่าช่วงไหนดวงเมืองจะตกมากน้อย บางเหตุการณ์จะเกิดเพราะความย่อหย่อนในกฎเกณฑ์ หรือความผิดพลาดของมนุษย์ผสมโรง ส่วนน้ำน้อยกว่าปี 2565 แต่พายุที่เข้าลูกจะใหญ่กว่า ตั้งแต่ต้นปีถึงประมาณกลางเมษา เมืองยังชุ่มฉ่ำด้วยน้ำฝน แผ่นดินไหวปีนี้จะเพิ่มมาให้รู้สึกถึงตึกสูงในกรุงเทพ ตั้งแต่วันที่ 18 ตุลาคม 2566 ถึงสิ้นปี ระวังการซ่องสุม แอบซ่อนเทาๆ การเกิดของวิธีการและลัทธิใหม่ๆ